โอ้โห
อะไร
<laughs> โอ้ยอันนี้จะว่ายังไงดี
<laughs> หุย water
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ทั้งสองท่านกำลังจะมี อี พี พิเศษใช่ไหมคนเนี่ยยังจำรายละเอียด detail ในซีรีส์ของเราได้อยู่หรือเปล่า การที่เราจะเล่นเกมด้วยกันเป็นเกมทายคำให้ผลัดกันทายคนละหนึ่งนาทีใครได้เยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไป
อืม ครับ
มีบทลงโทษด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เฮียชนะแน่นอน
ครับไม่ไม่ยอมหรอกครับ
งั้นเริ่มจากน้องน้องนิวใบ้ให้พี่ซีเป็นคนทายก่อนนะพร้อมไหมคะ
ใครก่อนดี
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอ้โห
อะไรโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวอ้าวบ้านหนูเกื้อ
บ้านหนูเกื้อคฤหัสถ์คฤหัสถ์กีรติ
มีมีมีต่ออีกโอ้ยโอ้ยถูกถูกได้ไงเอ่ออาหารที่คนชอบพูดถึงครับ
มากะลอง
ไม่ใช่ในในเรื่องอ่ะในเรื่องอ่ะที่แบบเปรี้ยวๆอ้าวใช่ครับผับของเฮียครับ
เอาไม่ใช่มันเกี่ยวอันนั้นหนูนี่ ยำไข่เค็ม เพนตากอน
อืม <laughs> เอ่อ โอ้ยอันนี้จะว่ายังไงดีเออเนอะเนอะ
อ่ะข้ามข้ามข้าม
เนอะเอาเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงหนูเกื้อมาด้วยครับ
เลี้ยงหนูเกื้อมาด้วยป้าจ๋า
อ่ะอ่ะ โอ้ยอืมใช่ครับที่หนูเกื้อชอบขี่
ดูคติ
ไม่ใช่ครับเป็นอ้าวโอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักหนูเกื้อแต่ว่า
บิ๊กไบค์ คนเดียว
ไม่ไม่ได้ชื่อคนเดียวครับเป็น อันนี้ข้ามไปก่อน <laughs> อันนี้ที่ที่คนเดียวเลี้ยงครับ
ที่คนเดียวเลี้ยงหมา
อืมชื่อชื่อ
สุนัข เออชื่ออะไรอ่ะ
มาโอ้ย
จำไม่ได้
ที่ไม่ใช่พี่ครับ
หนูนิว
ที่ไม่ใช่พี่ตรงข้ามกับพี่เอ้า
ที่ไม่ใช่พี่น้อง
เวลา
ใช่ครับไอ้ <laughs> มาน้องหมดไปละ
มาน้อง
มาน้อง
โอเค อ่าโอเคสลับที่กันนิดนึงเออ
พร้อมครับ
ครับ
ห้าสี่สาม
ไม่รอด คิริต
ตัวละคร
หนูเกื้อไอ้เกื้ออ๋อ
ถูก รถชื่อรถบิ๊กไบค์
<laughs> เอ่อชีหลิน
หนูเกื้อเรียนอะไร
วิศวะครับ
หุย water
นะกิเลน
ไม่ได้ฟาวฟาวฟาว
เอาไม่ได้หรอมันเป็นภาษาไทยอ่ะ
น้ำเอาน้ำดื่ม <laughs> กิเลนเอา
เพื่อนหนู
คนเดียวครับ
ชอบนั่งรถเข็น สถานที่
ฮะ
ชอบนั่งรถเข็น
ชอบนั่งรถเข็น ฮะ นั่งรถเข็น
ที่ไอคอนสยาม
นะ
เรียกว่า
เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ต
ข้ามข้าม
<laughs>
บิ๊กไบค์ยี่ห้อ
ยูคาติครับ
หนูเลยหนูเลยเนี่ย
ไอ้เกลือ
หนูเลย
ฮะ
เวลาอยู่กับเฮียหนูชอบ
ชอบหืม
หมดเวลาค่ะ
ฮะชอบ
เวลา
<laughs> ชอบมันอ๋อดื้อ
โอเคค่ะ
ชอบ
ชอบดื้อ
ชอบหืม
โอเคน้องนิวเลือกบทลงโทษให้พี่ให้พี่ซีหน่อยว่าเอาหนึ่งหรือสอง
แอบเห็นแล้วครับผมหมดลงโทษ
เอาผสมกันได้ไหมครับ
เฮ้ ได้มาสิ อ่าน้ำมะนาวกับน้ำแตงโมใช่ไหมฮะ
<laughs> โอ้ยทำไมน้ำแตงโมก็ดีสิครับหยิบสองอันเลย
เอาหยิบก็ได้ มะเขือเทศ
หนูเฮียรู้ละแต่เราจะไปสุบชนะมะเขือเทศแพ้มะนาว
อืม เอาพวกจะเล่นมาทำไมอ่ะฉันก็โดนอยู่ดีอ่ะ
คะแนนมันสูสีไง
ได้ครับ
งั้นชนะ
ชนะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แพ้มะนาว
นี่มะนาวน่าจะสามลูก <laughs> ดูเยอะชูชูชุบ
<laughs> จบ อ้า ไปเลย
ดื่มแบบเลิฟช็อตให้ดูหน่อย
ครับ อืมแต่ก็ไม่
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่ง
เปรี้ยวกว่าครั้งนั้นอีกอ่ะ
อืมอุ้ยอันนี้
ลองจิบดูดิลองจิบดู
อ่ะ
ให้จิบให้จิบ มันเปรี้ยวกว่าครั้งนั้นอีกอ่ะ
อ่ะ เอา
มันเปรี้ยวกว่าที่คิดอ่ะ มา
พร้อมนะคะ
Is a love shot
อื ม
เออ
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม เป็นไงอ่ะเฮียโอ้ยกินเข้าไปเยอะขนาดนั้นน่ะเปรี้ยวอ่ะ
เติมวิตามินซีช่วงนี้พักผ่อนน้อย
ดีครับ
ขอบคุณครับที่ทาง Prestige Hair ที่เป็นห่วงพวกเราสองคนนะครับครับผมก็ฝากกิจกรรมของ ZeeNunew ด้วยนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า
Secret Garden with ZeeNunew
อยากให้ทุกคนมากันเยอะนะครับผมแล้วก็มาเก็บ moment แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับผมบอกเลยกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหนนะครับผมก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับ
ใช่ครับมาหาพวกเรากันเยอะๆนะครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย อุ๊ยโอ๊ยฮะ โอ้โห
เล่นตามหนูหนูชอบเล่นแบบเนี้ย
โอ๊ย บ๊ายบาย <laughs> ไปด้วย